เพื่อนๆหลายคนนะครับยังเข้าใจว่าประกันโรคร้ายแรงหรือ Critical Illness ที่ย่อว่า ซี ไอ เนี่ย หลายๆคนนะครับมองว่ามันเป็นแค่ประกันที่จ่ายค่ารักษาถ้าเราเป็นโรคร้ายแรง แต่ความจริงแล้วนะครับนั่นไม่ใช่หน้าที่หลักของประกันโรคร้ายแรงหรือ ซี ไอ เลยครับเพราะค่ารักษาคือหน้าที่ของประกันสุขภาพ แตกต่างกันนะครับแต่ประกันโรคร้ายแรงนะครับคือเครื่องมือในการชดเชยรายได้ในวันที่เราต้องพักรักษาตัวและต้องหยุดทำงาน ลองนึกภาพตามนะครับว่าอยู่อยู่ดีๆกำลังกินข้าวอยู่ดีๆแล้วเกิดเจ็บหน้าอกไปโรงพยาบาลหมอบอกว่า หัวใจวาย รักษาทันท่วงทีครับคุณรอด อาจจะด้วยสิทธิการรักษาหรือว่าสิทธิสวัสดิการต่างๆของรัฐหรือประกันสุขภาพก็แล้วแต่แต่หลังจากการรักษานะครับหมอบอกว่าจะต้องพักรักษาตัวอย่างน้อยหกเดือน และห้ามทำงานหนักอีกหกเดือน รวมเป็นหนึ่งปีเลยนะครับ คำถามคือระหว่างนั้นน่ะใครจะเป็นคนหาเงินเลี้ยงครอบครัวคุณครับ คำตอบก็คือนี่แหละครับหน้าที่ของประกันโรคร้ายแรงครับ เพราะประกันโรคร้ายแรงเนี่ยไม่ใช่แค่ว่ามันมาช่วยเราตอนที่เราป่วยแต่มันช่วยรักษาคุณภาพชีวิตของคนที่คุณรักในวันที่คุณ ต้องพักจากการทำงานแล้วถ้าแบบนี้เราควรจะทำประกันโรคร้ายแรงเท่าไหร่ดี หลักคิดง่ายๆนะครับ พี่เอขอแนะนำแบบนี้ครับลูกค้านะ ควรจะต้องมีประกันโรคร้ายแรงอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อปี คูณสามปีเข้าไปเช่นนะครับถ้าปีปีหนึ่งคุณลูกค้ามีรายได้สองล้านบาท ต่อปีก็ คูณสามเข้าไปก็เป็นหกล้านใช่ไหมครับแล้วก็อย่างน้อยๆเลยนะครับก็ต้องมีประกันโรคร้ายแรงสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็สามล้านบาทเพื่อให้ยังมีรายได้ชดเชยในระหว่างที่เราพักฟื้นและคงยังรักษามาตรฐานชีวิตของครอบครัวไว้ได้นะครับ แล้วถ้าเราจะทำให้มันเยอะๆไว้เลยล่ะทำเยอะไว้มันก็ดีนะครับให้มันเกินไปเลยก็ได้ครับแต่มันก็อาจจะทำให้เราต้องเสียสภาพคล่องทางการเงินในระหว่างที่เราต้องส่งเบี้ยก็ได้นะครับสรุปสุดท้ายนะครับประกันโรคร้ายแรงเนี่ยไม่ใช่แค่เงินก้อนตอนป่วยนะครับแต่มันคือร่มชูชีพทางการเงินที่ช่วยพาเรารอดจาก พายุชีวิตของเราโดยไม่ต้องมาขายทรัพย์สิน และไม่ต้องพึ่งใครเลยครับ